เคยคิดกันไหมคะว่าเวลาโดนโจมตีทางไซเบอร์เนี่ย สิ่งแรกที่เราควรทำอาจจะไม่ใช่การรีบดึงปลั๊กเครื่องที่ติดเชื้อออกทันที มันอาจจะฟังดูแปลกๆนะคะ สวนทางกับความรู้สึกมากๆ แต่ถ้าการดึงปลั๊กนั่นแหละ คือสิ่งที่ทำให้ผู้โจมตีบรรลุเป้าหมายล่ะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องแนวคิดที่กำลังท้าทายวิธีคิดเดิมๆ เกี่ยวกับการรับมือเหตุการณ์ทางไซเบอร์เลยค่ะ แนวคิดนี้เรียกว่า Mission Assurance หรือการรับประกันภารกิจ เราได้ข้อมูลมาจากการบรรยายของคุณเทเรซาซอฟส์ที่เจาะลึกว่าเราจะนำหลักการนี้มาใช้นอกบริบททางการทหารได้ยังไง คือมันเป็นการเปลี่ยนคำถามจากเราจะปกป้องระบบของเรายังไง ไปเป็นเราจะทำภารกิจของเราให้สำเร็จได้ยังไง แม้ว่าระบบจะถูกเจาะไปแล้วก็ตามค่ะ เอาล่ะค่ะ มาเริ่มแกะกล่องแนวคิดนี้กันเลยดีกว่าคำว่า Mission Assurance เนี่ย ฟังดูแล้วรู้สึกได้เลยว่ามาจากทางทหาร
ใช่เลยครับ
ซึ่งตามข้อมูลที่คุณซอฟให้มาก็คือมาจากกองทัพอากาศสหรัฐจริง ๆ เอ่อ อะไรคือจุดเปลี่ยนที่ทำให้พวกเขาคิดว่าการป้องกันระบบแบบเดิมๆ มันไม่พอแล้วล่ะคะ
ครับ คือจุดกำเนิดมันมาจากการตระหนักรู้ในกองทัพเลยครับว่า เป้าหมายสูงสุดเนี่ย มันไม่ใช่การมีเครือข่ายที่สะอาดเอี่ยมร้อยเปอร์เซ็นต์แต่คือการที่เครื่องบินรบยังต้องบินขึ้นไปปฏิบัติภารกิจได้ แม้ว่าเครือข่ายภาคพื้นดินจะกำลังถูกโจมตีอยู่ก็ตาม นี่คือหัวใจของมันเลยครับ Mission Assurance คือเอ่อกระบวนการที่ทำให้เรามั่นใจว่า ขีดความสามารถหลักขององค์กรจะยังทำงานได้ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น พูดง่ายๆก็คือ ภารกิจต้องเดินหน้าต่อ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ เหมือนกับการมองว่าระบบไอทีเป็นแค่เครื่องมือ ไม่ใช่เป้าหมายในตัวมันเอง เหมือนกับว่าถ้าภารกิจคือการขับรถหนี ระบบเกียร์อาจจะเพี้ยนไปบ้าง แอร์อาจจะไม่เย็น แต่ตราบใดที่รถยังวิ่งไปถึงที่หมายได้ ภารกิจก็ถือว่าสำเร็จ
โอ้โห เป็นการเปรียบเทียบที่เห็นภาพมากครับ เพราะมันเปลี่ยนมุมมองโดยสิ้นเชิงเลย ปกติแล้วเนี่ย ทีมความปลอดภัยไซเบอร์ จะถูกวัดผลจากจำนวนช่องโหว่ที่ปิดได้ หรือความเร็วในการกำจัดมาแวร์
ใช่ค่ะ
แต่ Mission Assurance บอกว่า ตัวชี้วัดที่แท้จริงคือ ผลลัพธ์ของภารกิจ หรือความต่อเนื่องของบริการต่างหาก พอเราเปลี่ยนมุมมองแบบนี้ กลยุทธ์ในการรับมือเหตุการณ์ก็จะเปลี่ยนไปคนละเรื่องเลยครับ
แล้วพอเปลี่ยนมุมมองแล้ว หลักการปฏิบัติมันก็ต้องเปลี่ยนตามไปด้วยใช่ไหมคะ ในการบรรยายของคุณซอฟเนี่ย เธอพูดถึงหลักการสำคัญข้อแรกที่ฟังดูดุดันมากเลย คือการสู้ในขณะที่ถูกโจมตี หรือ fighting through the attack มันเหมือนการยอมรับตั้งแต่แรกเลยว่า เราไม่มีทางป้องกันได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ยังไงก็ต้องโดนเจาะ
มันคือการยอมรับความจริงครับ ว่าเราอยู่ในสภาวะที่ถูกท้าทายอยู่ตลอดเวลา แทนที่จะไล่ตามภาพลวงตาของเออความปลอดภัยสมบูรณ์แบบ เราเปลี่ยนมาเตรียมพร้อมที่จะปฏิบัติงานในสภาพแวดล้อมที่ไม่น่าไว้วางใจ หรือที่เรียกว่า assume compromise คือตั้งสมมติฐานไว้ก่อนเลยว่า มีผู้บุกรุกอยู่ในระบบของเราแล้ว
อืม
คำถามจึงไม่ใช่จะป้องกันยังไง แต่เป็นจะทำงานยังไงให้ได้
ซึ่งนั่นก็นำไปสู่หลักการข้อที่ สอง ที่น่าสนใจมากค่ะ คือความเหนือกว่าในการตัดสินใจหรือ decision superiority ดิฉันว่านี่คือจุดที่ขัดแย้งกับการรับมือแบบดั้งเดิมอย่างชัดเจนเลยนะคะ ปกติเวลาเกิดเหตุเนี่ย ทีมจะพยายามชะลอทุกอย่างลง เก็บหลักฐาน วิเคราะห์หาร่องรอย ว่าคนร้ายเข้ามาจากทางไหน แต่แนวคิดนี้กลับบอกว่าเราต้องเร็วกว่าคนร้าย
ถูกต้องครับ มันคือการแข่งกันที่ความเร็วในการตัดสินใจที่ส่งผลต่อภารกิจโดยตรงเลย ในภาวะวิกฤต การตัดสินใจที่สามารถขัดขวางเป้าหมายของผู้โจมตี และรักษาภารกิจของเราไว้ได้เนี่ย มันสำคัญกว่าการย้อนกลับไปหาต้นตอในนาทีนั้นครับ เราต้องคิดให้ทันว่าผู้โจมตีกำลังจะทำอะไรต่อไป และก็ตัดสินใจตัดหน้าเพื่อลดผลกระทบต่อภารกิจให้ได้
แต่แต่การจะตัดสินใจได้เร็วขนาดนั้น ภายใต้ความกดดัน มันก็เสี่ยงที่จะตัดสินใจผิดพลาดได้ง่าย ๆ เลยนะคะ เราจะแน่ใจได้ยังไงว่า การกระทำของเราจะไม่ยิ่งทำให้สถานการณ์แย่ลง
นั่นเป็นคำถามที่ดีมากครับ และมันนำไปสู่หลักการที่ สาม ที่อาจจะฟังดูโหดร้ายที่สุด คือการเสียสละทรัพยากร หรือ sacrifice resources คือความจริงก็คือเราไม่สามารถปกป้องทุกอย่างได้เท่ากันหมดครับ เราต้องรู้ล่วงหน้าว่าอะไรคือหัวใจของภารกิจ และอะไรคือส่วนที่เรายอมเสียได้เพื่อปกป้องหัวใจนั้นไว้
อืม การเตรียมการแล้วก็การซ้อมรับมือก่อนเกิดเหตุจริง จึงสำคัญมาก เราต้องจัดลำดับความสำคัญไว้แล้วว่า ถ้าต้องเลือกจะยอมตัดแขนตัดขาเพื่อรักษาชีวิต
การต้องยอมเสียสละทรัพยากรนี่ มันส่งผลกระทบโดยตรงต่อการทำ digital forensics หรือการสืบสวนทางดิจิทัลเลยใช่ไหมคะ เพราะถ้าเรายอมให้เซิร์ฟเวอร์บางตัวถูกทำลายเพื่อถ่วงเวลา ก็เท่ากับเราทำลายหลักฐานไปด้วย และแบบนี้เราจะตามจับคนร้ายหรือเรียนรู้จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นได้ยังไงคะ
กระทบเต็ม ๆ ค่ะ และนี่คือจุดที่ต้องแลกหรือ trade off ที่ชัดเจนที่สุด คุณซอฟอธิบายว่า Mission Assurance Focus ที่อนาคต คือการทำให้ภารกิจเดินต่อไปได้ ในขณะที่การสืบสวนแบบดั้งเดิมมักจะโฟกัสที่อดีต คือการปะติดปะต่อเรื่องราวว่าเกิดอะไรขึ้น อ๋อ
ในสถานการณ์ฉุกเฉินที่ความเป็นความตายของภารกิจแขวนอยู่บนเส้นด้ายเนี่ย อนาคตต้องมาก่อนเสมอครับ การถอดระบบที่สำคัญออกจากเครือข่ายเพื่อมาวิเคราะห์อย่างละเอียดในตอนนั้น ไม่ใช่ทางเลือกเลย การสืบสวนแบบเจาะลึกต้องเราได้ครับ
พอจะสรุปได้ไหมคะว่า นี่คือการเปลี่ยนกระบวนทัศน์ครั้งใหญ่เลย จากการเป็นนักสืบดิจิทัล ที่คอยไขคดีที่เกิดขึ้นแล้ว มาเป็นการเป็นแพทย์สนาม ที่หน้าที่หลักคือหยุดการเสียเลือด และรักษาชีวิตผู้ป่วยไว้ก่อน ไม่ใช่การมาวิเคราะห์วิถีกระสุนในตอนนั้น
ใช่เลยครับ นั่นคือการเปรียบเทียบที่สมบูรณ์แบบมาก หน้าที่ของเราคือรักษาผู้ป่วย ซึ่งก็คือภารกิจให้รอดไปให้ถึงมือศัลยแพทย์ในห้องผ่าตัดที่ปลอดภัยให้ได้ก่อน แล้วหลังจากนั้นค่อยมาว่ากันเรื่องการสืบสวนสอบสวน
ดิฉันว่าเราพอจะเข้าใจหลักการในทางทฤษฎีแล้วนะคะ แต่มันก็ยังฟังดูเป็นนามธรรมอยู่ เพื่อให้เห็นภาพชัดเจนขึ้นว่า ทีมงานจะตัดสินใจเรื่องยากๆ แบบนี้ภายใต้สถานการณ์จริงได้ยังไง เรามาดูกรณีศึกษาที่คุณซอบยกมาดีกว่าค่ะ ซึ่งเป็นเรื่องของศูนย์จัดการเหตุฉุกเฉินหรือ อี เอ็ม ซี
ครับ เป็นตัวอย่างที่ทรงพลังมาก ลองนึกภาพตามนะครับ ศูนย์ อี เอ็ม ซี นี้ทำงานตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ไม่มีวันหยุดเลย มีหน้าที่รับสายฉุกเฉิน เก้าหนึ่งหนึ่ง สั่งการรถพยาบาล รถดับเพลิง แล้วก็ประสานงานอพยพผู้คน ผู้อำนวยการของศูนย์ให้โจทย์กับทีม ไอ ที ไว้ชัดเจนว่า ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ศูนย์นี้ต้องทำงานได้เสมอ
โอ้โห
แม้จะกำลังถูกโจมตีทางไซเบอร์ก็ตาม
แค่โจทย์ก็กดดันแล้วนะคะ แล้วทีมงานเริ่มต้นวางแผนรับมืออย่างไรคะ
พวกเขาเริ่มต้นจากการวิเคราะห์ภารกิจหรือ Mission Analysis ครับ ไม่ได้เริ่มจากแผนผังเครือข่ายเลย แต่เริ่มจากคำถามว่า ภารกิจหลักที่ขาดไม่ได้ของที่นี่คืออะไร ซึ่งสรุปออกมาได้ สี่ อย่างคือ หนึ่ง. รับสายฉุกเฉินจากประชาชน สอง. ประสานงานกับหน่วยเผชิญเหตุอื่น ๆ สาม. ติดตามและจัดการสถานการณ์ และ สี่. แจ้งข้อมูลสถานการณ์ให้ประชาชนทราบผ่านเว็บไซต์
เข้าใจแล้วค่ะ คือแทนที่จะมองว่ามีเซิร์ฟเวอร์กี่ตัว สวิตช์กี่ตัว เขากลับมองว่ามีฟังก์ชันสำคัญอะไรบ้างที่ต้องรักษาไว้ แล้วจากนั้นค่อยนำฟังก์ชันเหล่านั้นไปจับคู่กับระบบไอทีที่สนับสนุนอยู่ ใช่ไหมคะ
ถูกต้องเป๊ะเลยครับ พอทำแบบนั้นปุ๊บ เขาก็จะเห็นภาพชัดเจนว่าอะไรคือพื้นที่สำคัญต่อภารกิจ หรือ Mission Essential Terrain ของเขา ซึ่งในกรณีนี้ก็คือ ระบบ call center เครือข่ายวิทยุสื่อสารของทีมเผชิญเหตุ ไฟล์เซิร์ฟเวอร์ที่เก็บข้อมูลแผนที่และสถานการณ์ แล้วก็เว็บเซิร์ฟเวอร์สำหรับแจ้งข่าว
อืม
นี่คือหัวใจที่ต้องปกป้องไว้ให้ได้ครับ
และแล้ววันเลวร้ายก็มาถึง เกิดอะไรขึ้นคะ
เหตุการณ์ก็เกิดขึ้นตามสูตรเลยครับ บัญชีผู้ดูแลระบบหรือแอดมินถูกแฮ็ก ผู้บุกรุกเจาะเข้ามาถึง domain controller ซึ่งเปรียบเสมือนศูนย์กลางการควบคุมของทั้งเครือข่าย แล้วก็ฝังตัวอยู่ในเครื่องคอมพิวเตอร์ที่สำคัญสำคัญ ทั้งในส่วนของ call center และทีมประสานงานภาคสนาม
โอ้โห จุดนี้ถ้าเป็นทีมรับมือแบบดั้งเดิมนะคะ คงตะโกนลั่นห้องแล้วว่า ดึงสายแลนออกเดี๋ยวนี้ แยกเครื่องพวกนั้นออกจากระบบ
ใช่ครับ แต่ในสถานการณ์นี้ทำแบบนั้นไม่ได้เลย เพราะเครื่องคอมพิวเตอร์เหล่านั้นกำลังถูกใช้งานอยู่จริง ๆ ในการรับมือกับอุบัติเหตุร้ายแรงหรือภัยพิบัติ
ชีวิตคนแขวนอยู่บนเส้นด้ายเลย
ใช่ครับ ชีวิตของผู้คนขึ้นอยู่กับการทำงานของเครื่องพวกนั้น การปิดระบบในตอนนั้นก็เท่ากับทำให้ภารกิจล้มเหลวโดยสิ้นเชิง ซึ่งนั่นคือสิ่งที่ผู้โจมตีต้องการ
ยังไม่ทันจะตัดสินใจได้ สถานการณ์ก็เลวร้ายลงไปอีกใช่ไหมคะ
เลวร้ายลงแบบก้าวกระโดดเลยครับ จู่ๆแรนซัมแวร์ก็ถูกปล่อยออกมาในเครือข่ายของผู้ดูแลระบบ และกำลังจะแพร่กระจายไปทั่วทั้งองค์กรในอีกไม่กี่นาทีข้างหน้า ตอนนี้ทีมงานมีเวลาตัดสินใจที่จำกัดมากๆเลยครับ
สถานการณ์บีบคั้นสุดๆ เลยนะคะ คือมีทั้งผู้บุกรุกที่แฝงตัวอยู่ในระบบสำคัญ แล้วก็มีระเบิดเวลาอย่าง ransomware ที่กำลังจะระเบิด ในฐานะทีมรับมือ พวกเขาจะเลือกทำอะไรก่อน
นี่คือจุดที่หลักการของ Mission Assurance จะเข้ามามีบทบาทครับ พวกเขาต้องกำจัดภัยคุกคามโดยเรียงลำดับความสำคัญ ตามภารกิจ ไม่ใช่ตามความรุนแรงทางเทคนิค อย่างแรกเลยคือ หยุด ransomware บนเซิร์ฟเวอร์ก่อน
อ๋อ
โดยเฉพาะไฟล์เซิร์ฟเวอร์และเว็บเซิร์ฟเวอร์ เพราะนี่คือหัวใจของภารกิจที่ สาม และ สี่ ถ้า สอง ระบบนี้ล่ม ศูนย์ก็แทบจะเป็นอัมพาต ส่วนเครื่องคอมพิวเตอร์ของผู้จัดการที่โดนโจมตีเหมือนกัน แม้จะเสียหาย แต่ภารกิจหลักยังเดินต่อได้ เขาจึงยอมเสียสละเครื่องนั้นไปก่อน เพื่อรักษาเซิร์ฟเวอร์หลักไว้
เป็นการเลือกที่เจ็บปวดแต่จำเป็น แล้วขั้นตอนต่อไปล่ะคะ
ขั้นตอนที่ สอง คือกำจัดการคงอยู่ของ malware หรือ persistence หลังจากควบคุมการแพร่กระจายได้แล้ว ก็ต้องรีบไปตัดรากถอนโคน malware ที่ฝังตัวอยู่ เช่น การลบ registry key ที่น่าสงสัย หรือหยุด process แปลกปลอมในหน่วยความจำของเครื่องที่สำคัญ เพื่อไม่ให้มันฟื้นคืนชีพกลับมาได้อีก
แล้วก็
ขั้นตอนที่ สาม ตัดการเชื่อมต่อของผู้บุกรุกครับ พวกเขาสั่งหยุด Session R D P หรือการรีโมทที่น่าสงสัยบน Domain Controller เพื่อเตะผู้บุกรุกออกจากศูนย์บัญชาการ
แล้ว ไอ พี address ของผู้โจมตีล่ะคะ บล็อกเลยไหม
จุดนี้น่าสนใจมากครับ พวกเขาเลือกที่จะยังไม่บล็อก ไอ พี นั้นทันที
อ้าวทำไมล่ะคะ
แต่ใช้วิธีเฝ้าระวังต่อไปก่อน เพราะต้องการดูว่าผู้บุกรุกจะพยายามกลับเข้ามาด้วยวิธีอื่นอีกหรือไม่ การบล็อกทันทีอาจทำให้เราพลาดร่องรอย หรือแผนการขั้นต่อไปของพวกเขาได้
อืม
มันคือการเฝ้าดูอย่างใกล้ชิด แทนที่จะแค่ปิดประตูใส่หน้าดังปัง
เป็นการรับมือที่ละเอียดอ่อนแล้วก็เยือกเย็นมากเลยนะคะ เหมือนการผ่าตัดที่ต้องแม่นยำและรวดเร็ว โดยมีเป้าหมายสูงสุดคือการรักษาชีวิตผู้ป่วย ซึ่งก็คือภารกิจไม่ใช่การไล่จับคนร้ายให้ได้คาหลังคาเขาในทันที ทีนี้พอจะสรุปภาพรวมได้แล้วว่าทั้งหมดนี้หมายความว่าอย่างไร การรับประกันภารกิจหรือ Mission Assurance ไม่ได้จะมาแทนที่การสืบสวนทางดิจิทัล หรือการรักษาความปลอดภัยแบบดั้งเดิมทั้งหมดใช่ไหมคะ
ไม่ได้มาแทนที่เลยครับ มันคือเครื่องมืออีกชิ้นหนึ่งในกล่องเครื่องมือของเรา เป็นเครื่องมือสำหรับสถานการณ์ที่เฉพาะเจาะจง และมีความเสี่ยงสูงมาก คุณศพเปรียบเทียบไว้ว่ามันเหมือนเราเป็นเจ้าหน้าที่กู้ชีพในรถพยาบาล
อืม
หน้าที่ของเราไม่ใช่การผ่าตัดใหญ่ แต่คือการทำทุกวิถีทาง เพื่อรักษาชีวิตคนไข้ไว้ให้ได้จนกว่าจะถึงมือศัลยแพทย์ที่โรงพยาบาล
ซึ่งก็คือทีมสืบสวนที่จะเข้ามาจัดการต่อเมื่อสถานการณ์คลี่คลายแล้ว
ถูกต้องครับ มันคือมุมมองที่ยอมรับว่า บางครั้งความต้องการทางธุรกิจ หรือความต่อเนื่องของบริการ ต้องอยู่เหนือมาตรฐานความสมบูรณ์แบบทางวิศวกรรมหรือความสะอาดของระบบไอที โดยเฉพาะอย่างยิ่งในภาคส่วนที่สำคัญต่อสังคม เช่น การเงิน การธนาคาร โรงพยาบาล หรือโครงสร้างพื้นฐานของประเทศ ที่การหยุดชะงักของบริการอาจหมายถึงความเสียหายรุนแรงมาก
วันนี้เราได้เห็นมุมมองใหม่ที่เปลี่ยนจากการพยายามปกป้องคอมพิวเตอร์ทีละเครื่อง ไปสู่การปกป้องความสามารถในการทำงานของภารกิจที่สำคัญที่สุด มันบังคับให้เราต้องคิดและเตรียมพร้อมสำหรับคำถามที่ว่า เราจะสู้ต่อไปได้อย่างไร ในขณะที่ถูกโจมตี
และนั่นก็นำมาสู่คำถามชวนคิดทิ้งท้ายครับ ลองมองไปที่องค์กรของเรา หรือระบบที่เราต้องพึ่งพาในชีวิตประจำวัน ไม่ว่าจะเป็นธนาคาร โรงพยาบาล หรือระบบไฟฟ้า แผนรับมือความปลอดภัยทางไซเบอร์ของพวกเขา ถูกออกแบบมาเพื่อปกป้องกล่องอย่างเซิร์ฟเวอร์และคอมพิวเตอร์ หรือถูกออกแบบมาเพื่อปกป้องภารกิจ อย่างการให้บริการทางการเงิน การรักษาชีวิตคน หรือการส่งจ่ายกระแสไฟฟ้า และในภาวะวิกฤตจริง ๆ อะไรคือสิ่งที่เรายินดีจะเสียสละ เพื่อให้ภารกิจที่สำคัญที่สุดยังคงดำเนินต่อไปได้
นี่ไม่ใช่ให้คำถามทางเทคนิคอีกต่อไปแล้วนะคะ แต่เป็นคำถามเชิงกลยุทธ์ที่สำคัญอย่างยิ่งเลยค่ะ